ด้วยฟ้า
พอเราเป็นครูปุ๊บเนี่ยเราจะคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ย ลูกศิษย์เราอ่ะคนที่เรารักคนบางทีรักเหมือนลูกเลยนะคะเขาต้องพัฒนาได้สิแต่ท้ายที่สุดเราก็จะเจอปมปัญหาว่าเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้เราพัฒนายังไงมันก็ไม่สำเร็จ แต่เราก็ไม่เคยย่อท้อถ้าท่านคิดแบบนั้นแสดงว่าท่านเป็นคนที่มี growth mindset โดยแท้จริงนะ
จากเธอนั้นคลาย ดังรั้วที่กันภัยร้าย เพราะเธอช่างมีความหมาย ให้ดอกไม้เติบโต เปรียบเธอดังสวน
ผู้บริหารทุกท่าน สามารถนำเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ในการบริหารงานในสถานศึกษา และปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาของตนเองได้นะคะ
ต่อเติมความงามให้โลกทั้งใบ เติบโตจนมี
ตอนนี้ที่เน้นมากนะครับทำยังไงจะปลูกฝังให้เด็กมีการมีจิตสำนึกต่อโลกที่มีความรู้พื้นฐานด้านสุขภาพการมีทักษะการเรียนรู้นวัตกรรมทักษะชีวิตและการทำงาน
เส้นทางความภาคภูมิใจให้โอกาสการศึกษาสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ด้วยความปลื้มใจ ในสวน
สุขุมเฉลยทรัพย์ สุภาพสง่าผ่องแผ้วเรืองศรี ขุมสะสมปารมีเปี่ยมล้น เฉลยกระจ่างแจ้งวจี นักปราชญ์พัฒนา ทรัพย์แห่งปัญญาท่วมท้น ค่าล้ำนรชน
ภายใต้นะคะหลักการ3ห่วง2เงื่อนไขนะคะ ซึ่งจะได้นำมาปรับใช้นะคะต่อยอดนะคะ พัฒนานะคะให้มีความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ
เปรียบเธอดังสวนดอกไม้ และฉันเป็นดังเช่น ดอกไม้ งดงามดังฝันใฝ่
ผมมีความเชื่อตามที่ท่านวิทยากรได้กล่าวมาในข้างต้นนะครับว่าถ้าเรามีความเชื่อเดียวกันนะครับ เราก็จะสามารถที่จะดำเนินชีวิตไปในทิศทางเดียวกันได้
เกสรจะไม่ลืมที่เธอ พร่ำสอน งดงามและยิ่งใหญ่ ได้เติบโตมาด้วยความปลื้มใจ ในสวนดุสิต
และยังให้แนวคิดที่ดีในการเป็นผู้บริหารสถานศึกษาว่าเราจะต้องรักและศรัทธาในองค์กรของเรานะคะ
ในสวนดุสิต